พอก่อนอย่ามันเค็ม สองบวก พี่น้องมีแต่ผักขะแยงเนาะ นี่เราใส่ผักขะแยงหอมๆลงไป อ่อนมาจากไผ่เนาะ กำลังเริ่มอ่อน โดยกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ
สบายดี
โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีและก็ไอ้เก่งพี่น้องเนาะ
แม่น
โดยพบพ่อน้องราตรีมื้อนี้กะสิมาแกงหน่อไม้เนาะ
แกงหน่อไม้
ช่วงนี้แบบว่าพี่น้องหนาฝนเนาะ
ยามแลง นี่
หน่อไม้ก็ออกพอได้กินหั้นนะ
บ่ได้กินโดนเติบแหละ
แม่นก็บ่ได้ถึงขั้นว่าหลายเนาะเพราะว่าเฮา กลนก้อนหน่อไม้ออกแหน่แล้วเนาะแล้วก็มีกอหนึ่ง
มันก็ปรุงซ้อนๆอยู่
แม่นก้อนหนึ่งอยู่ทางสวนหัวเบื้องนั่นแหละพี่น้องแล้วก็กลับทางหน้ายังบ่ทันออกเนาะ
แม่นยัง
หม่องใดมันแบบเป็นโนนๆมันก็ยังบ่มีหั้นนะเนาะ เฮาสิจงไว้ก็จักสิว่าจั่งใดแหละพี่น้องแบบดินเฮาน่ะมันพอดีกับเพื่อนเนาะ <laughs> ไผมาเยี่ยมยามน้องราตรีก็อาจจะเห็นเนาะว่าเป็นจั่งใดหั้นน่ะมันบ่กว้างเนาะแต่ก็พอลมเฮือนเฮาย่างไปย่างมาก็พอดีพี่น้องก็บ่ได้ถึงขั้นว่าสิหอมจนเกินไปเนาะ
แม่น
มันแบบปลิวลงมาบ่ได้ก็โอ๊ยเข้าหนในเฮือน <laughs> เลยว่าพากันตัดออก พอได้กินพี่น้องพวกข้าวต้มแล้วแหละอันกันเนาะ อายทวน
หม้อบกแล้ว
ๆแม่น
จืดแล้วปัน
จืดเลยแหละเพราะว่าต้มด้นแหละเนาะแต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายตอนต้ม
น้ำจนเหลือง
หน่อไม้สังไพรพี่น้องพวกอ่อนๆเนาะ จืดแล้ว
อ่อนแล้วปานนี้
เราสิมาเย็นน้ำออกก่อน เย็นใส่หม้อหนึ่งหนึ่งข้าวเนี่ยเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ออกไป เวลาเรานั่นเราจังถอกออก อุ๊ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อน เย็นใหม่ก่อนนะ ต้มด้นเนาะ น้ำกระบก
โดนเติบ
น้ำกระบก
ค้างไว้จนลืมข้าว
แม่นเราก็ไปหา
เฮ็ดเวียกแนวอื่น
เฮ็ดอย่างใหม่ พอดีโรคภัยเนาะ
พออยู่ภายยังบ่หายใส่กับเปลืองล้าๆเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหยังซุปใหม่ละ
แม่น ว่าเต็มมา น้ำยานางกะใส่ซ้ำเลยนะพี่น้อง <laughs> เราสิเอาน้ำยานางลงก่อนเนาะเพราะว่า เดินไฟอันนั้น
ดองละ
ตองเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราเอาไว้ใส่อันน้ำข้าวเบื่อหน่อยนึง ตามข้าวเบื่อเลยก็ได้
ใส่ข้าวเบื่อมัน
นี่
ถอกน้ำออก
ถอกออกไป บ่ได้กินหลายมื้อเติบเลยเนาะ เพราะว่าปกตินะ <laughs> เพิ่นสิพักอันสองมื้อพี่น้องแล้วก็เลยพากันแกล้งเนาะบางทียามเว้นก็แต่บัดนี้พักมื้อเดียว มื้ออาทิตย์หลังๆแล้วก็ อาทิตย์ก่อนนะบ่เฮาเมื่อบ้านนะอาทิตย์ก่อนบ่ แกงอยู่บ้านเนาะใส่ปลาอันน่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ อันนี้บ่มีปลาใส่ได้อยู่พี่
มันจังไปหา
แม่นยังบ่ทันไปหาพี่น้องเอ้ยเราบ่ฮู้ว่าทางบ้านเฮาสิมีหรือบ่ดอก
<laughs> ยังบ่ฮู้มันมีหว่างใดยังทันได้ไปหาเลาะเบิ่ง
แม่น ต้องไปหาเลาะมึงก่อน
ใส่จักหม่ำเค็ม
จักใส่จักหน่อยเบิ่งก่อนเฮาบีบใส่เองก็ได้
มันเผ็ดและใส่หลาย
ใส่หลายแล้วก็เผ็ดเนาะบ่แซ่บอีก พอบ่ อีกหน่อยหนึ่งเนาะ
บ่เผ็ดบ่เผ็ดนี่นะ
บ่เผ็ดปานใดดอก อันนี้เป็นผักขะแยงพี่น้องผักขะแยง หอมๆเนาะในทุ่งไร่ทุ่งนายังบ่มีเนาะ
ยังทันได้เกิดคือสิแม่นเริ่มกำลังสิเกิด
แม่น เพราะว่าปกติสิออกพร้อมกับหน่อไม้และปีนี้ยังบ่เห็นเลย
หน่อไม้ก็ทันได้ออก
แม่น เป็นแป้งนัวพี่น้องเดี๋ยวสิมาใส่ก่อน
ช่วงข้าวอยากมานพุ่นแหละ ข้าวเขียวจักหน่อยพุ่นแหละ
ยังบ่เห็นคือสิยังบ่ทันอันนั้น
คือสิแม่นคันมีก็หาก็เป็นเบี้ย เพราะว่าน้ำในหนองในหยังก็หาก็มีมันก็ทันได้เกิดน่ะเผื่อแนวว่าสิเกิด
แม่ อันนี้สิเป็นน้ำตาลพี่น้องเขาใส่น้อยหนึ่งเนาะ เจาะหูน้อยโพด แกงน้อยเดียวเพราะว่า พอดีแซ่บเนาะแกงหลายๆก็บ่แซ่บ
จักหน่อน้ำมัน
สี่แล้วแต่ว่าบ่ใหญ่
พอดีอ่อนเนาะ
แม่นฟังเสียงฝนก็คือฝนสิมาแหละ
ตอนเช้ายันตอนเช้า
แม่นปกตินี่ตกตกพี่น้องช่วงนี้ก็จะฮอดวันที่ได้จังเช้า ปลาแดกก็มีแต่น้ำปลาแดกยังอยู่ลืมได้ไปปะไว้ในนั้นก็ เอามาแต่บ้านแล้วก็ลืมแกะใส่กระปุกเนาะ เขาสิมาใส่ปลาแดก พอก่อนอย่ามันเค็ม สองบวก
ปลาแดกเฮ็ดเองแล้วมันสิเข้มแน่เพราะว่ายามมันเน่า มันต้องได้ใส่เกลือหลายๆถ้า
แม่น ปลาแดกซื้อแล้วจ้าง
ปลาแดกซื้อน่ะเพิ่นเอาปลาแดกเฮามันเป็นแล้วบ่ได้ย้านมันบ่เป็น บ่ได้ย้านมันบูดเพราะว่า มันเป็นแล้วเพิ่นเอาไปต้มซื่อๆไปต้มใส่เครื่องปรุงใหม่ซื่อๆเพิ่นก็หาซื้อปลาแดกแถวบ้านนอกเฮานี่แหละไปเฮ็ด
สิแม่น
แล้วเพิ่นก็ไปต้มใส่ใบหั่นใบนี้ มาปรุงอาหารมันนัวให้มันหยัง
อันนี้เคยเฮ็ดเองพี่น้อง
แต่อันนี้กับ ปลาแดก ต้นฉบับว่าแล้วก็ได้
ต้นฉบับ
ต้นฉบับของบนเพิ่นเอาไปเฮ็ดนะ มันก็หาซื้อเอาตามบ้านนอกบ้านนาแล้วไปเข้าโรงงานเพิ่น
แม่ พอแล้วบ่
พอแล้ว
พอแล้ว ตักใส่เลย มาแกงหน่อไม้กินพี่น้อง <laughs> เปิดภาพมาดำไรก็สิเห็นแต่อยู่หมองเตาไผ่เลยน้อง
แม่นก็อยู่นี่แหละ
ช่วงนี้นะฝนตกพี่น้องปกติก็อยากเฮ็ดอยู่นอกแน่เนาะได้บรรยากาศ
ฝนตก ไปบ่ได้
ฝนตกแล้วก็เลยว่าเออมาเฮ็ดอยู่ในนี่แหละ เพื่อนเฮาก็แบบนี้แหละเนาะห้องครัวก็ได้
เปิด
เตาสิเป็นเตาดังไฟช่วงเฮามีเวียกมีงานเนาะเฮาเลยมาไว้นี่เพราะว่า มันสิบ่ถูกน้ำฝนเนาะถ้าไว้หม้องอื่นผัด ยันฝนถูกเลย เฮายันไปดังบ่ได้
ฝนถึกมันมีน้ำถึกแล้วเฮาดังไหม้ดังใหม่ๆมันแตกแล้ว
แม่น ซื้อเตากับแพงได้พี่น้องช่วงมีเวียกนะยันไปยืมของเพิ่นเนาะ
ความร้อนกับความเย็น
ก็เลยว่าเออซื้อมาไว้ซะมี สองหน่วยเนาะยังบ่ทันใช้ แล้วก็มีเตาใหญ่นำ ไปยืมของเพิ่นก็เดี๋ยวเฮ็ดของเพิ่นแตกผัด <laughs> ได้จ่ายเงินให้เพิ่นอีก
มีโทษ เฮาซื้อยังว่าแล้วงานเฮาก็ได้ใช้เอง
แม่น
พอบ่น้ำ
ใส่อีกเนาะ
ใช้อีกไปอีกเผื่อมันบก เผื่อเฮาถามมันบก
ซ้ำกันใหญ่ขนาดเลยสนามยานาง ยังบกเนาะ
แม่น <laughs> ยังน้อยหนึ่งก็จังไว้เนาะ
จงไว้ก่อน
พอดีแล้ว
มีปลาทูอยู่ตอนแรกว่าอยากใส่ปลาทูแต่บ่เคยแกงใส่ก็เลยบ่ใส่
บ่ใส่ก็ได้มีซีนอยู่
เนาะ
นี่ก็แกงใส่ซีนแล้วว่ะ
สิ้นน้อยหนึ่งเหลือน้อยเดียวเห็นในตู้แล้วก็เลยว่าใส่ซะเสียดาย
ก็พอดี
น้ำตาลก็
ซื้อมาจากตลาดบนนี้นะ
บ่ได้
ใช่จ้ะ
เอามาแต่หานแถวนี้แถวเฮือน
เอามาแต่ใส่เนาะ
ทางบ้านเพิ่นน่ะจักเอามาแต่ไสเห็น แบบ
มันบ่อนก็เกิดไว้
พอมี บัดทางเฮาผัดบ่เห็นเลย มาแกงหน่อไม้กินพี่น้องโพดคักใส่พื้นได้นี่ กินนี่บ่โพดเนาะ เลยใส่พื้นเอา ไผก็แห้งค่ะอันนี้ บ่ได้ถือจะบอกควันไผ
บ่ มันคือเทิง
แต่ว่าฝนสิมาอีกแล้วเนาะ
คือเสียงแบบคือลมคือหยัง
แม่น ตอนแรกก็คิดว่าสิได้ไปดำนาพี่น้องพอดี เพิ่นเอาคนบ่หลายเนาะเพิ่นเอา 3คน
กล้า เพิ่นลกบ่หลาย
แล้วก็เพิ่นลกก็บ่หลายเพราะว่าเพิ่นบ่ได้จ้างคนลกหั้นนะ
แม่
แล้วก็ถามเพิ่นว่าถ้าจ้างแล้วโทรหาเด้อเพิ่นว่า <laughs> เพราะว่าเฮาก็อยากไปเนาะ
จ้างลกกะ เพิ่นไปดามมื้อนี้ก็พอดีกล้าเพิ่นเบิดเพิ่นกล้าคนใส่เท่านั้น
แม่น ก็บ่หลายหั้นนะเฮาสิมาใส่ตอนสุดท้ายเนาะ
ใส่มาสุดท้ายก็ได้ เอาไปใส่ไว้ยังบ่เห็นตอนผักกะแยงเปื่อย
แม่นเปื่อยแล้วเนาะ มาซิมดู พอเบื่อกับพอดีเลยเนาะกับน้ำ ซิมก่อน มันฮ้อน
ตักหลายโพด
จ้าปลาแดก ตอนแรกคิดว่ายันเค็มเนาะใส่บ่หลาย จ้า อิหยัง ใส่ไว้นี่แหละจังคัก <laughs> ยันเค็มเลย ใส่กันไป ช่วงนี้บ่ได้ซื้อปลาแดกตลาด มีปลาแดกเลยก็เลยว่ากินปลาแดกอันนี้เนาะ มีแต่เขาใส่บ่หลายเอาเนาะยันเค็มกะ
ผู้เคยกินแบบคือทางบ้านแบบอยู่แถวบ้านเพิ่นกินปลาแดกอันนี้ แต่เพิ่นไปกินปลาแดกในห้างบ่แล้วแหละ
แม่น
แบบมันสิเป็นกลิ่นคนละกลิ่น
มันบ่คือกันปลาแดกทางเฮานี่ส่วนหลาย
บ่แล้วเพิ่นเฮ็ดกิน
จาง
คือแม่นี่กินในเรือนแล้วบ่แล้ว มันบ่คือรสชาติเพิ่นเฮ็ดเอาเองเด้ เคยกินแนวนั้นแหละ
แซ่บ อ่ะเลยก่อนเนาะ
มากินอันนี้แบบนัวๆรสชาติกับปลาแดกทางอื่นมันบ่มีนะ เพิ่นไปปรุงให้มันหอมมันหยังเด้
หน่อยหนึ่งก่อนเนาะเขาจะสิใส่ผักขะแยงลงไปพี่น้อง โคตรคักเลย ต้มหน่อไม้แล้วก็พอดีไปหาเก็บใบยะนางเนาะใครแต่ว่าแถวเฮือนเฮาก็มีหั้นน่ะ พอได้ใส่เฮาก็ไปเก็บมา ปั่น
คือเสียงฝนล่ะ
แม่นโคตรหยิบแล้วได้นี่ มื้อนี้บ่มีผักหยังใส่พี่น้องมีแต่ผักขะแยงเนาะ เอาใส่ผักขะแยงหอมๆลงไป บ่มีอัน ผัก เพราะว่าค่ำเลย แซ่บๆเนาะ สีสันก็น่ากินคือเก่า แกงหน่อไม้พี่น้องพวก มาเด้อแซ่บๆเนาะแกงหน่อไม้ให้ไอ้เก่งกิน เขามีแนวกิน
<laughs>
<laughs> ได้ก็สิเบื่อแล้วกินหลายเบื่ออยู่บ่
บ่
บ่เบื่อเนาะ กินแต่แกงหน่อไม้กินฮอดบ้านบ่จ๊ะ
แม่น คันกินแบบในร้านเพิ่นอาหารในร้านเพิ่นน่ะเบื่อ
เพราะว่ามันอันนี้เป็นอาหารบ้านเฮาเนาะจังใดก็แซ่บคือเก่าหั้นแหละ เพราะว่า อยู่ทางบ้านเพิ่นปกติก็ได้กินแต่แบบนี้เนาะกับปลาพี่น้องส่วนหลายกับปลาหอยหั้นแหละ
อืม
กับอาหารธรรมชาติบ้านเฮาเนาะคือสิให้กินหยังคืออยู่แบบนี้แหละ
หมุนเปลี่ยนไปหั้นแหละบ้านก็มียามอันหนึ่งออกก็กินอันหนึ่ง
แม่น ก็สิกินหยังเนาะแต่ละมื้อ
กินไปตามธรรมชาติ
แม่นเลย
แบบว่าถึงยามเห็ดปวกก็ไปหาเห็ดปวกแบบนี้นะ ยามหน่อไม้กินหน่อไม้ยามปลากินปลา
เราใส่ผักขะแยงแล้วแล้วเราสิมาซิมอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าใส่ไปผักขะแยงลงไปแล้วก็สิกินเกลือเลย หลายเติบได้แกงมื้อนี้กับหน่อไม้สังไพอ่อนๆแม่นพอดีกินแกงหลายก็บ่แซ่บเนาะ
ประมาณ2ถ้วย
เจ้าสิซิมบ่หรือให้เราซิม
ชิมโลดเป็นมือกล้องให้
ย้านว่าเค็ม อ้าหอม
นกโป้ผมเด้อแซ่บนะ แซ่บแล้วยกขึ้นเทิง <laughs>
พอดีแซ่บ
เออขึ้นเทิงเนาะใครอยู่บ่ปิ้นลงหลุม
แกงเองเนาะแซ่บเอง มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องหน่อไม้สังไพอ่อนๆเนาะ มีหมูน้อยหนึ่งพี่น้องนี่ผักขะแยงเขียวๆ แกงบัวลายมื้อนี้พอดีแซ่บ หน่อไม้สังไพอ่อนๆอยู่ในบ้านเราเองเนาะ บ่ได้ไปหาไกลดอก
หาอ้อมเฮือน
แม่นบ่ได้ม่วนป่าดอก
<laughs> ซับบ่แม่นอ้อมเฮือนซับอยู่ในหน้าเฮือนเลยเดินเฮือน
พอได้กินถ้าว่าอยากกินหน่อไม้ไร่นี่ก็ถ่าอีกโดน ไปหากับโอ้ยบ่มีหมู่พี่น้องญาติ
จักเดือนเนาะเพิ่นจังสิออกเนาะ
จักส่วนหลายกับยามฝนนี่แหละหากบ่ได้ ต้องไปหาบ่ชุ่ม
บ่ซ้ำแต่เก่าคือข้าวสูงเติบแต่ได้
ๆแม่น
อันนี้เพิ่นหน้าดำทันได้แล้วซ้ำ
เดี๋ยวก็พอแล้วพี่น้องมีแต่เฮาสิอันว่าสิปิ้งปลาทูหน่อยนึงเนาะกินกับแกงหน่อไม้ ไปว่าสิปรุงหน่อไม้ไว้ก่อนบัดนี้สุกเลย กดบอกๆแล้วเนาะ แกงหน่อไม้สุกแล้วก็ปิ้งปลาทูเนาะมาบัดนี้สุกแล้วดำปื้อๆ
ทำไปเปื่อยว่าซั่น
<laughs> ก็น่ากินอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าโอ้แม่ปิ้งนี่สิได้เปลี่ยนใหม่เลยเนาะ ข้าวสนิมไว้แฮงแต่ปลาทูก็คือว่าบ่ดำปานใดเนาะปิ้งน้ำกล้องแน่ๆ <laughs> บ่ดำปานใดพี่น้องปิ้ง4โตเนาะ กิน ปิ้งหลายแล้วไว้แล้วก็บ่แซ่บในตู้เย็นเนาะ นี่ ปิ้งปลาทู4โต เพราะว่า ซื้อด้นแล้วไม่ปิ้งกะแต่ว่าเฮาก็เพื่อตอนเฮาสิปิ้งเฮาก็ถูอีหยังข้างในแล้วเนาะ ซื้อไว้แต่โดนแหละ 20,000 กีบพี่น้องปลาทูนี่ได้หลายโตเติบเนาะคือสิปลาทูบ่แพงช่วงนี้ <laughs> ซื้อ 20,000 เนาะจักบาทก็40 บาทบ่ แม่นบ่ เนาะประมาณนั้นแหละก็พอได้กินหั้นนะตอนแต่เก่าน่ะปลาทูแพงเนาะโลนึงยัง 40-50 เลยประมาณ100โลนึงบัดนี้มันลงบ่จักได้หลายโตเติบ
อันนี้ซื้อจักโลฮอดบ่โล
บ่ฮอด 20,000 นึง
20,000
แม่นไปแล้วก็ว่าซื้อปลาทูให้เด้อ 20,000
บ่ได้ ได้ ได้จักโต
หลายเด้ยังอยู่ฮอดประมาณ 4โตนึง
ปลาจะว่าครึ่งโลบ่จัก
แม่น
คือสิได้หลายแท้
อาจจะถือเพราะว่า เฮาหากินได้เบิดเนาะ
40 บาทได้ฮอดอยากเป็นครึ่งโลบ่จักเนาะ
บางคนก็ว่าบ่มักเนาะบางคนก็ว่าคาวพี่น้องมันก็มักบ่คือกันเนาะแต่สำหรับเฮาน่ะแซ่บกินกับแกงหน่อไม้หอม ไปบัดนี้เฮาสิไปตักแกงหน่อไม้กินเลยพี่น้องบัดนี้เนาะหลังจากที่ว่าปิ้งปลาทูแล้วแล้วก็สิมาตักแกงหน่อไม้เนาะสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
โดย
มากินข้าวนำเด้อ
แม่นสิมาตักเอาเพิ่นเอานั่นมาเนาะ
จังหวะ
เดี๋ยวสิไปเอาบ่
อยู่นอก
คือว่าเอามาแล้วนะได้ในกระเตาะนะ มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้แล้วก็ปิ้งปลาทูเนาะพี่น้องพอดีคุณยายมานั่งนำบ่มีหนังบ่แม่มื้อนี้
บ่มีวันอาทิตย์
ได้บ่ตัวนี้
ปกตินะ
ได้แล้วมั้ง
ได้เพิ่นเบิ่งหนังพี่น้องเฮากินข้าวยามเพิ่นเบิ่งหนังแล้วก็
มื้อนี้วันอาทิตย์มีบ่นะ
บ่มีเลยเนาะ
บ่มี
วันผิด
มีแต่ข่าวแล้วมัน
เพราะว่าทางอ้ายนะไปเฮือนป้าแก้วพี่น้องก็เลยว่าบ่ได้กินนำ ไว้ให้เพิ่นเนาะในหม้อ แกงหน่อไม้พอดีได้ซองถ้วยพี่น้องพอดีอิ่ม แล้วกินแต่บ่มกเขียดไหมกินแล้ว
กินแล้ว
ได้มกเขียดพี่น้องเอ้ยพอดีกินคนละมกสองมกเนาะกินได้จักโตเขียด ได้อยู่บ่
กินหลายเติบแล้วเมื่อกี้
กินแล้วจ้ะ
จนอิ่ม
<laughs> ปกติเนี่ยเพิ่นสิกินน้อยน้อยพี่น้องแต่ว่า
เมื่อเช้าในชามโต
มีมกหนึ่งนะแยกเขาเบื่อให้เนาะแต่ว่าเขาใส่บ่หลายปานใด
เอาไปที่ตัวนี้อย่างนี้
กินบ่ปลาทูแล้วสิกินนะ กินบัวเขาเอามาสองอันเนาะ
พอ
กินแบบ
กินอิ่มแล้วเมื่อกี้ กินกับหมกเขียด
เอาบ่
อืมจ้าเนาะ
จักบุพอยังลองชิมเบิ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
พอดีแล้ว
พอดีนะเนาะ
นะ
ห่วงก็
ปิ้งปลาทูพี่น้องแซ่บๆ
แซ่บ
เราสิกินหยังมื้อเช้าเดี๋ยวมกเขียดนะแม่
เราจะกินแล้วหมกเขียด
แม่นบ่
นะ
สองเถื่อเลยเพิ่นว่าพี่น้อง มีมกเขียดเนาะเช้านี้ได้หามกเขาเห็นมกบ่ใหญ่ขนาดเนาะ พอดีกิน ไปการเพื่อนทางเพื่อนเก่ามาเพื่อน จำน้ำ <laughs>
แซ่บ
อ่อนมาจากภายเนาะ กำลังเริ่มออกพอดี
อิ่มแล้วละบัดนี้
เพิ่งกินหน่อยแท้
กินเมื่อกี้นี่ลูก
ห้ากนมาจับ <laughs> ห้ากนมาจับมึงกินอีกจะคำสองคำเนาะ
โอ้ยได้หาคำแล้ว
ไปหาคำเลยก็กินไว้เลย จับตัวใหม่ก่อน
บ้านไปซักเครื่อง
ไม่ถอกเครื่อง
ไปตามเครื่อง
ปกติเนี่ยเพิ่นสิกินอัน กับนมเนาะ นมยังก็ไวตามิลบ่
มันจะมีถั่วเหลือง
ไวตามิลเจ้าว่าเบิดแล้วบ่จักบ่ได้ซื้อมายังบ่
ยัง ยัง
ไว้ในตู้เย็นให้น้องเพิ่นนะกินแบบนี้แหละ กินแบบว่าเทื่อละน้อยหั้นนะ
กินทีละน้อย
อืม
เช้ากินแล้วไปเบิ่งข่าวก่อนเด้
ไปเบิ่งข่าวเลย
แม่
นี่ผมมีหนังมันจะขาว
มันมีหนังอยู่ไอ้ไปเบิ่งข่าว
เบิ่งข่าว ยานฝนผ่าอากาศนี้เพิ่นว่ามื้ออื่นฝนตกแห้ง
นะ อืม
ทั้งลมทั้งฝน
เพิ่นอิ่มไวพี่น้อง
มาลาวเฮา ขี้งอยาน
อืม
ยังมากลางคืนยังมันก็เห็น
จะเบิ่งในโทรทัศน์บ่
แม่
เบิ่งก็แม่นอยู่เพราะว่าเฮาอยู่ใกล้ชายแดนไทยกับลาวมันก็ติดกัน
อืม แม่นเพิ่นเว้าว่ามาฮอดมุกดาหารแล้วแม่ก็ต้องมาฮอดเฮาแหละเนาะ
แม่นติดกัน
มาฮอดลาวเฮาเพิ่นบอก
อืมก็ย้านเนาะ
ทั้งลมทั้งฝนมันใช่
เพิ่น เบิ่งข่าวอันช่อง7พี่น้องนางกันนางช่อง7เนาะ แบบสิรู้จักหั้นนะว่าเป็นจั่งใด แบบสิเปิดไว้ให้เพิ่นเลยเพิ่นเปลี่ยนบ่เป็นเนาะแล้วก็มักเบิ่งช่อง7หั้นนะเพิ่นก็สิเบิ่ง แบบเวลาฝนตกฝนหยังก็รู้จัก อันนี้ก็มื้อนี้ก็ตกเนาะแม่เนาะตกเบิดมื้อเลย
คืนนี้ก็หมดคืน
แม่น
กินน้ำก่อน
เพิ่นไปเบิ่งข่าวเลย กินน้ำหน่อยเดียว <laughs> FC ถามหาไปเฒ่าไปไสเด้เพิ่นว่าพี่น้อง มีแต่เบิ่งหนังแล้วเพิ่นก็อยู่เฮือนนี่แหละเนาะ
มันมีไผเบิ่ง ยันคนบ่เว้าคนอายกันมีไผเบิ่ง
กินนำสองสามคำพี่น้องเท่านั้นแหละเพิ่นกินก็
กินน้อยกินหลายเถื่อ
แม่น ยามเที่ยงยามหยังได้กินหั้นนะเวลาเราบ่อยู่เนาะเพิ่นก็กิน
อยากมันซื้ออย่างมันจะได้กินน้ำนั่นคล้ายจังบ่เป็นกระเพาะบ่แพ้กระเพาะ
จะ ยังได้เป็นถ้วยผมไว้ให้อ้ายกินนำ
ต้มเป็นชั่วโมงผมก็จับ เลือด
แม่น
อ่อน
หน่อไม้เนาะอ่อนๆ แกงหน่อไม้พี่น้อง เพิ่นตัวนี้เลยหน่อไม้นี่แฮ่งกระเต็กเพิ่นกินนำบ่ปานใด กินได้บ่หลาย
ผู้มักก็กินบ่เปิดทันได้ ผู้เพิ่นบ่เคยกินเพิ่นก็บ่มัก
แซ่บ
คือเฮาแบบเคยกินมาแต่น้อยแล้วก็ อยากนั่นแหละ ถึงสิพิษพยาธิจั่งใดก็อยากคือเก่า
แซ่บเนาะ คาร่ำบ่ได้แนวเฮามัก
เฮาแกงอยู่ไร่อยู่นาแบบนี้หลายคนกินน้ำไร่ดำนา
แฮ่งแซ่บ
แห้งแซ่บเบิดไวงานกันกินแห้งแซ่บ
แต่ก็เอาไปรับจ้างดำนาหรือว่าลูกกาเพิ่นก็สิแกงหน่อไม้
แม่น แม่น
ส่วนหลาย
แห้งแซ่บแม่นบ่แซ่บหลายคน
แบบเพิ่นบ่พอกิน
แม่น
เพิ่นก็แกงพอดีเนาะ
มันแบบนั้นแหละเฮ็ดให้เฮาติดมาเลยอยาก แกงก็หลังจากก็บ่ได้ใส่หยังแกงธรรมชาติแต่ว่าแซ่บ
แม่ ปลาทูแกงหน่อไม้แซ่บเนาะเข้ากัน
ปิ้งปลาแกงหน่อไม้
แบบ น้อยเติบ
มีซี้นนำซี้นหยัง
หมูเหลือหน่อยหนึ่ง ไว้เดียวหนึ่งพอดีเอามาใส่ซะเสียดาย ไว้โดนก็ยันมันนั่นบ่แซ่บ ทำแกงเผื่อสิแล้วเพิ่นกินหมกเขียดก่อน เพิ่นนั่งกินหมกเขียดอีก แนวเพิ่นมักได้แกงหน่อไม้นี่ได้กินได้บ่หลาย เกือบใหม่เนาะ
ไฟแห้ง มันท้องแล้ว
แน่นท้องบ่
นะ
อิ่ม
กินกินตลอดเฮากินน้ำกินหันกินนี่
แม่น
เมื่อค่ำกัน
พอดีได้แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องมื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ปิ้งปลาทูเข้ากันแฮงเบิดปลาทูสองโตเลย
นี่
อยากข้าว <laughs> กินไวอิ่มไวเนาะ โดย มาแกงหน่อไม้ให้เบิ่งพี่น้องแล้วก็กินข้าวคือเก่าเนาะ มีแต่ว่าสิขอลาไปก่อนแล้วเฮากันเนาะ
แม่น
อิ่มครับ โดยมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ
แม่น
โดยมาแกงหน่อไม้อยู่เฮือนพี่น้อง มีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดย
แม่น
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปและก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายด
สีบายดี